นี่จะพาขึ้นข้ามสะพานนะคะ
ข้ามฝั่งมาแล้ว
อ๋อถ้าข้ามไปเป็นวารินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฮะข้ามลินเลยข้ามนี้ไป้ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่ง
โอ อำเภอวารินเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เขตกันตรงนี้อ๋อ
นี่แม่น้ำมูลกั้น
เหรอนึกว่า
วาริน
ทุกคนคะนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะ
เนี่ย
วาสิ
สะพานเสรีสะพาน
ต่อย
ไม่
เสรี
สะพานรัตนโกสินทร์แล้วเส
สวยมาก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 
เปลี่ยนเป็นแล้ว
รีเขาพังเลยได้ทุบเลย
แม่น้ำมูลนะคะทุกคน สวยงามมากถ้าใครยังไม่เคยมาอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ อุบลราชธานี นี่ข้ามฝั่งมาเขาเรียกอำเภอวารินชำราบ นี่อุดมสมบูรณ์มาก รู้สึกว่าวารินชำราบจะต่ำนะพื้นดินนะ
ตามนี่ไง
ท่วมหมดเลยป้า
มันต้องถม
เออเหรอ
แถวนี้ท่วมหมดเลย
ขึ้นอย่างสูง
มันต่ำมันต่ำ ต้องหาดินมาถมก่อนที่จะสร้างบ้าน
อ่ะ
เออใช่ อยู่ใกล้แม่น้ำก็ได้อย่างเสียอย่างนะ
มัน
เวลาน้ำมาท่วม
ฐานะแต่
อุ้ย
อภิสิท
ดูทราย
ภูเขาภูเขาอุบลนะบ้าน
ธิ์ของเขา
โรงงาน
ภูเขา
คือ
ผลิตทรายแม่น้ำมูล
อุบลภูเขาอุบล
เขา
อุบล
เขาหาดทรายอุบลนะเนี่ย
สัมปทาน เขาสัมปทานได้เขาสามารถดูดได้
สุดยอดเลย
ภูเขาอุบล
ไอ มันงามด้วยนะ
ครับ
ทรายบางที่อ่ะที่อยู่สารคามที่เขาขายนะมันก็ไม่ละเอียดอ่ะมันไม่สวยอ่ะ
จ้ะ
อันนี้สวย สวยละเอียดสีแดงเหมือนทรายตามทะเลเลยอ่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดดีเนาะนี่นะเขาเจ้า
บ้านนายแพทย์
เอากันอันนี้ไว้เนาะนี่เนาะ
กันไว้
บ้านนายแพทย์
โอเค
สร้างอันนี้ก็เบิดโตหน่อยเลยครับ
แม่นบอก
ค่ะ
เออนายแพทย์
นายแพทย์บ่ได้บ้าน
ก็มีตังค์
แพทย์ใหญ่ทหารตัวนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังขับรถนะคะทุกคน เลาะ แม่น้ำมูล
ครับพี่สง ครับ
แม่น้ำมูลสองฝั่งนะทุกคน
ว่า
นี่ชมคักๆแม่น้ำมูล
เพราะว่าตัวนี้มันก็จะไปเชื่อมต้รงที่ไปดูหมอลำมันนะครับเส้น
โอ แม่น้ำมูลแห่งความหลัง
นะ อันนี้เป็นเส้นข้างล่างเลียบแม่น้ำมูลไปเลยนะ
ถนนเลียบแม่น้ำมูล
นั่นนะมันมาจากทางโน้นนะ ที่ไปดูหมอลำมันก็จะอยู่ตรงโน้นมันจะทำถนนให้
ค่ะ อ๋อแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ
พัฒนาบวกกับ ผลประโยชน์ไงครับ
อ๋อ
เอื้อประโยชน์ที่ตัวเองอะนะ
แน่นอน ค่ะค่ะ เออ เอ้ย
นี่ก็ยังไงไหมอยู่
มนุษย์มนามนามนุษย์
พ วกนี้ก็อยู่ริมใช่ไหมวัดสองข้างทางเลยนี่อันนี้วัดใต้อันนี้วัดเลียบใช่ไหม
โอ้ โอ้สองฝั่งเลย
นี่คือความเจริญใช่ไหมวัดทำไมต้องมาอยู่คู่กัน
เออ แต่คนละวัด
คือใช่
ค่ะคนละคงโอ้
คือเป็นสายปฏิบัตินะเมื่อก่อนเป็น
ค่ะ
ท่านเคยมานั่งเป็น กรรมฐานมันเป็นป่านะ
ค่ะ
พอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปนั่งตรงไหนมันก็จะเกิดเป็นวัดตรงนั้น
มี
สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่
มี เด็กไปเรียนด้วยนะ
นี่ครับไปโรงเรียน
โรงเรียน สอนพระสอน
ก็เปิด ก็เลยเกิดเป็นวัดขึ้น
นู่นบ้านขาย ให้เช่าบ้านใหญ่หลังใหญ่
นะขึ้นไปนั่นอีกก็เป็นวัดกลางนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สาม <laughs> ติดกัน ลงไปนั่นก็วัดพลแพน
อ่า
เนี่ย เลยมานั่นก็เป็นวัดหลวงเลย ตัวนี้มันเป็นเส้นถนนเขื่อนธานีหรืออะไร ย่านเจริญย่าน
อืม
ธุรกิจ
มีแต่ตึกราอืม
ตรงนี้ก็
คนมีเงินถึงจะมีเป็นเจ้าของได้
ใช่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนจีนนี่หัวเฉียวกงฮัก
อ๋อ
คน
เรียนภาษาจีนเหรอคะ
ไม่ใช่ใช่เป็นของจีนเรียนนะจนคนนักเรียนเยอะจนได้ไปเปิด
สาขา
อีกสาขาของอยู่
เยอะอยู่แล้วคนสนใจเรียนอยู่แล้ว
รอบเมือง เนี่ยไอ้เมื่อก่อนเนี่ยแฟนทำขายอยู่ร้านนี้ใช่ไหมลูกค้าเต็มเลย เป็น
ร้านกาแฟ
กาแฟจักรวาลใจตรงนี้เป็น ร้านชมรมผู้ว่านะ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟผู้ว่านี่เทศบาลที่เรามากินก๋วยจั๊บ
พอพักเที่ยงก็มากิน
ฮะ
ค่ะ
เอาแต่เช้าเลยกาแฟร้อนก็
อ๋อจะ
นี่เราก็จะ มุ่งหน้าตรงไปก็ลงแม่น้ำมูลเลย
อ๋อ เส้นนี้
นั่นแหละถ้าเราไม่ขึ้นมาเราก็จะล่อมาตรงมาตรงนี้แล้วก็จะลงไปดี
ค่ะ
พี่สงแกคงมาถึงเลยนะตรงนู้น แกคือว่าจะเอาตัวไหนตอนนี้แหละครับข้างล่างออกมากก็เลยบอกมา
ป้าคนนั้นแกเป็นแบบญาติรุ่นพี่ใช่ไหมคะคนที่แบบ พูดหวานๆน่ะผมบ๊อบอ่ะ
โอ้หน้า
อ๋อ
เป็นน้าเหรอ
ป้าเพนนะหมอ
นาแอนนาแอน
คนชุดดำอ่ะนะ
ป้าเพนป้าเพน
คนชุดดำอ่ะนะ
นาแอนบ่แม่นบ่
โม
ไม่ใช่
คนชุดดำ
คนชุดดำพูดหวานๆอ่ะนะ
คนไหน
มันมีบีบ่หรือ
มี
ที่ผมบ๊อบอะนะผมบ๊อบ
ประเทศ ผมบ
อืมผมบ๊อบ
อบไผตี ไอบีไอเพนไอเพนตัวที่ใหญ่ๆใช่ไหม
มี
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ประเพณ
เขาเป็น
ไอเป็นอาเพนถ้าผมเรียกก็ต้องเรียกอาเพนเพราะเป็นลูกน้องพ่อนะเป็น
น้องของพ่อ
อ๋อลูกฝ่ายน้อง
ลูกของน้องพ่อ
ลูกน้องพ่อ
เขาเนาะ
เออลูกสาว
อ๋อลูกสาวของน้องพ่อ
เออเป็นน้องสาวน้องสาวพ่อลูกน้องสาวพ่อ ต้องเรียกอาเพนนะแต่
อ๋อต้องเรียกอา
พวกผมก็จะเรียกเอื้อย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 เออบีไอเพนในสินะครับคือ
โอ้แม่น้ำมูลค่ะ
เรียกไว้ตามไอ้อันนี้เออ
ตามเพิ่นเกิดก่อนเฮาสินะนี่ไงนี่
เอาที่ไอ้เอาที่มัน
นี่แหละถ้าเราเลาะมามันก็จะไปนี่ถึงนู่น
สวยมาก ใช่ไหม
ตอนนั้น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่
<coughs> มันจะเป็นร้านกาแฟไอแบบอันนั้นเลย
เราอยากมาวิ่งอย่างนี้แหละกับกิติศักดิ์อ่ะ
ที่มีเรือมีอะไรนะที่มีเรือเป็นกาแฟเขาทำแบบเอาตึกเก่า
อุ้ยคุยกันไว้เงินไหล ค่ะ อืม ค่ะ
ตึกของไอ คล้ายๆกับศาสนาคริสต์นะ
อืม อืมค่ะ
มันมีกางเขนด้วยแล้วเขาก็มาแปลงเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ
เนี่ยปกติ
เนี่ยถนนเรียบ
ถ้านั่งจุ้มอยู่นี่ก็จะมาเรือเทศบาล
วัดหลวง
บ่ว่าแล้ว
เรือเทศบาล
โอ้พญานาคโตมาก
ออกไป
ออกบ่ได้ไอ้อันนั้นเลยล่ะ
อันนี้คือ
วัดอะไรคะเนี่ย
วัดหลวงครับ
วัดหลวง
วัดหลวงเราไม่ได้มาวัดหลวงสวยสวยสวย
วัดหลวง ครับวัดหลวง นี่เป็นท่าแม่น้ำมูลฝั่งโน้นเป็นหาดสวนยาบ้านหาดสวนยา
วัดหน้าวัด ค่ะ
ขบวนภายนอกเจ้านายใหญ่โตคือบอกกัน
คนคะข้างหน้าของเรานี่คือ ลาวาเบลนะคะวงเวียนดอกบัวน้ำพุค่ะวงเวียนน้ำพุของ
วงเวียนน้ำพุ วงเวียนน้ำพุ เคยเอาออกแล้วก็ต้องเอากลับมาเหมือนเดิม
เทศบาลออกทำไมสวยจะตาย
มันเมื่อก่อนจะเป็น
อืม
วงเวียนมันต้องคือเคยเอาออกแล้วก็ต้องเอากลับมาขาย
อืม ใช่
เบิร์ดเลยคือโลเบิร์ดเลยจะ
ใช่
มาแบบน้องเป็นหนี้เป็นสินบ่ได้คือ
อืม
เรายอมให้บ้านหลังใหญ่นะ
เออ
ใช่ใช่แล้วก็สละต้องแบ่ง
เออ
มีส่วนแบ่งกัน
คือก็เลยแบบรถต้องเอามาให้ผมว่าที่ของผมเห็นบอกมันเป็น
อืม
เออ
แหลมๆหนึ่งเออ
เออ
อืมที่
ที่เดียว
ก็งาม
เออที่บ่งาม เขาก็ว่า
ใช่ค่ะ
โอ้ยถ้าเป็นจะเทียงปลายเน้นเป็นเศษเหล็กอ่ะ
อืม
ผมก็ให้ใช้นะไม่ได้ใช้ไม่ว่าไม่ให้ใช้นะตุ๊กติ๊กก็ขี่ไปซื้อของซื้อผักซื้อโน่นซื้อนี่
ค่ะ
ทีนี้โอ้ยตายมันขี่บดดูแลบรักษา
อืม อืม
มีแต่ขี้
ไม่ถนอม
มีแต่ขี่ผมคนเติมน้ำมัน
มีแต่เหยียบเอาเหยียบเอาใช่ไหม
คนเติมน้ำมันเป็นผม
เครื่องยนต์ไม่เปลี่ยน
คนซ่อมเป็นผม
ใช่ไหมเออไม่เอาไป service ไม่
ทั้งมอเตอร์ไซค์นี่ก็พังไปหลายคันแล้วก็ว่าเออเอามา
อ่ะคุณมอนไซไอ้ของลูกเห็นไหมมันของ
โอ้กะเอาไว้น้ำขี้หันนะ
ให้เขาขี่อยู่นั่นแหละ
เออ แต่เบิ่งว่าขี้แต่มันเอาไปจำกับสิคอนใส่หัวมัน
อืม
แต่ไม่มีตังค์หมุนเงินไม่ทันอืม
โอ้ ไม่ไหวมัน
อืมเข้าใจ
หมุนแบบนี้เอาไปหมุนผมขึ้นป.7มันขึ้นป.6จบป.7 ป.6 ก็ออกพร้อมกันนะ
พร้อมกัน
เออมันเป็นหม้อนะโคตรเมียงเลยผมว่า
สมัยก่อนมันไม่เหมือนอย่างนี้ไง
ตายเออเขาปรับใหม่ไงเขาปรับมาเป็นม
สมัยก่อนมันไม่เหมือนอย่างนี้
อืม
พอจบป.6 ก็มาเรียนม.1พอผมจบป.7 มาเรียนม.2 ม.1 โอ้ย เอ้ย
สมัยก่อน
โอ้ยก็คือว่าปรับตอนกูตกอยู่ป.6 ได้กูสิได้ออกคือกันรู้ขึ้นว่านะ หมู่ละโอ้ย
สมัยก่อน
พูดถึงอดีตแล้ว
เหมือน
อายเรียนอายเด้โอ้ย
ตลกนะเซ อายสิอายเขาเรียกว่า
บ่แม่นคนที่โง่กว่าเฮาบ่อึดบ่อยากมันบ่ตกเฮาตกอยู่ผู้เดียวนั่น ย้อนว่าอัน
สอบตกพูดถึงสอบตก
ครูภาษาอังกฤษน่ะพ่อใหญ่ศิลป์นี่เพิ่นมาฮักกับครูประจำชั้นเฮานั่นนะเฮาก็
โซเฟอร์ คุณโต้ง น้องชายของกิติศักดิ์ค่ะ
วารินชำราบ
บ่ค่อยอันนั้นที่ไหนได้โอ้ย บ่มักเฮาละ ให้เฮาซ้ำสัตว์
อ๋อ
โอ้ย
เราไม่เคยซ้ำ เราเรียนไม่เก่งมากแต่ไม่เคยซ้ำ
บัก อายบักกันโบยตัวบักกันโบยอ่านหนังสือกับแก
อืม
อยู่ปั๊ม ก็มีไอ้คนขายนะแกก็จะไปแฟนแกก็ทำงาน
ค่ะ กิติศักดิ์ก็เล่าให้ฟังหมดแหละ
แกจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะแกจะ
ก็เออ
ผมว่าจะทำบ้านแกมา
ใช่ใช่
ว่าพอสิเฮ็ดเฮือนจะไปเฮ็ดหม้องไหนบ่ปะ ขนาดเอาบ้านเก่าเอาแบบเราก็จะมาบ่ให้เอาหรอก
อ่า กิติศักดิ์บอกว่าไอ้ทิ้งครอบครัวมา สาสางปัญหาทางบ้านเล่าให้ฟังเรื่องนี้แหละ
เพิ่นลงมานั่นคือเพิ่นบ่แม่นหยังไดเพิ่นก็ทิ่ม
เออ อืมอืมประมาณนั้นแหละ
เพิ่นบ่เอาหยังกับเขาเลยกับบีบีเนาะแฮ่งเฮ็ดลงทุนบักหลายอย่างนี้
เออนั่นแหละเออ เออนั่นแหละก็ลงมาเพื่อว่ามา
จิต บ่แม่นจิตใจเราเป็นแบบนั้นครับหากูนั่นกูบ่เอาหยังเลยกูไปตัวเปล่าก็ได้
อืม ตัวเปล่าเออไม่เสียดาย
ตัวเปล่าหรอกบ่เอายัง
แกจะเป็นคนข
กูไม่เสียดาย
ี้
ให้
สงสารนะ
เขาไปหมด
เออ
นั่นแหละแกก็เลยอันนั้นโอ้ทุกคนว่า
เออ
เจ้าสร้างกับเขามาจากเขาไหน
อืมก็ไม่เอาอะไร
สู้เท่าไหร่เนาะ
มา
อืม
มา
เหนื่อยนะ
กระตู
แม่ตะกี้อยู่ไอ้ภาษาซื่อนั่นก็เฮ็ดอันนี้พวกนี้ก็ไปเป็นลูกมือไปเฮ็ด
อืม อืม
ของชำร่วยเนาะของชำร่วย
ขายน้ำของชำร่วยของ
เพราะว่าแกไม่ได้หวังกอบโกยไม่หวังเอาเปรียบไม่เอาเปรียบคนอะนะ
ไม่เขาให้แกมาอย่างนั้นนะผมบอก
ใน เออ
ไม่ได้แหละคือแกสละออกแกสละออกเหมือนกับพระพุทธเจ้าใช่ไหมช่วง
แกไม่คิดจะ เอาเปรียบคนอะนะ ใช่ใช่ ใช่อืม
แกไม่เอา
สุดท้ายเป็นกษัตริย์
แกไม่เอาแกไม่อยากติดค้าง
แต่
เออ
ไม่อยากเป็นกษัตริย์ออกบวชลูกก็ทานอะไรก็ทานอย่างนี้นะ
เออใช่ทานใช่ทาน
มันจะเข้าหลักนั้นนะผมบอกผมมองจริงๆนะ
ค่ะ อืม
เพราะแกจะไม่เสียดายอะไรเลยแก
อืมค่ะประมาณนั้นแหละ
แต่มัน ก็ยังมีอยู่เพราะว่านิดๆเพราะว่าชี
ค่ะ แกยังเก็บเออแกนั่งบ้านยังเก็บไว้อยู่นิดหน่อยพอได้แบบ
วิตเรามันยังเดินต่อไปอยู่นะมันไม่ง่ายใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นเออค่ะค่ะประมาณนั้นแหละ แต่จริงๆที่แกะกะไว้ก็ถูกแล้วถูกแล้วคือยังเหลืออยู่กับชีวิตที่สิ้นสุดลงสมบัติแกยังเหลืออยู่คือมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดทุกบาทนี่นะ
ยังเหลือเนี่ยของแกอยู่บนห้องเนี่ยเหลือเยอะมันของมีค่าขนาดนี้
นั่นก็ได้แหละ ย่านั่นแหละ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
แต่ทีนี้มันก็อย่างนั้นเลยแต่ว่าแกไม่ได้ว่าแกไม่เดือดร้อนไง
อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
คือ ซ้ำนี่บอกหากูสิหานข้าวเดียวกูก็ได้
ใช่ใช่ถูกต้องแกไม่หา
ไม่อดไม่หยุดเพียงแต่ว่าแกก็เลยยึดสมถะนะก็เลยอยู่เงี้ย
ใช่ แกปงแล้วแก ปงแล้วก็คือว่าทำไปก็ไม่เอาไปไม่ด้วยไม่ได้
ทีนี้แกมองว่าแต่ละคนนี่ถ้าแกจะไปแบกหมดมันไม่ได้ไง
แก ค่ะ
ในเมื่อทุกคนได้เท่ากันไปแล้วตกลงกันแล้วว่าผู้นี้ได้ตรงนี้ตรงนี้ก็ดำเนินชีวิตไป
อืม อืม ค่ะ
แกไอ้แต้มนี่แกโอ้ยเบาจนบ่นั่นผู้ใดเบากัน
ไม่เอา
โอ้จอดรถด้านนอกแม่นบ่
ไม่เอาเขาลง
ทุกคนคะตอนนี้พวกเรามา
จอดรถ
เขาไปจอด
เที่ยว
ด้านนอก
ด้านนอก
วัดหนองป่าพงนะคะอำเภอวารินชำราบ
วัด
อุบลราชธานีนะคะร้านขายของฝากนะคะด้านนี้นะคะ
หาจอดหมอกดีๆเพราะมันจะเห็น
เราจะจอดรถแล้วลงไปค่ะ สะพานคุด
ขาวสะพาน
ภาพ
มะขาว
เจียมอยู่ตัวโน้นเนาะ
เออกุดปลาขาวคือมันเป็นเขาเรียกไอ้นี่กุดปลาขาวมันจะมี
สะพานคุดมะขาว
ปลาขาว
น้ำ เป็น
ท่วมหมดแหละแถวนี้ป้าเอ้ย
เออ
อันนี้คือแม่น้ำ
แม่น้ำ
มูลไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่น้ำน้อย
แม่น้ำกุดปลาขาวนะครับ
แม่น้ำมูลน้อยป่ะมูลปลาขาวเหมือนกันใช่ไหม
เออน้ำมันเป็นกุด
อืม
มันมีน้ำเฉพาะนี่แหละมันก็อยู่นี่
ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่มันก็ท่วมเวลาน้ำมูลขึ้นมันก็ท่วมไปหมดเหมือนกันหมด
เวลาน้ำท่วมก็ท่วมหมดแหละ
โอ
เลยข้างหลังนี่
้
จมอยู่ในน้ำหมดเลยนี่
โอ้
แถวนี้ก็นี่มันขึ้นมาถึงนี่ มาไม่ได้ตรงนี้มาไม่ได้
อืม แสดงว่าก่อนซื้อบ้านต้องเลือกนิดนึงเนาะ
นะ เออมันตามแต่เขาก็อยู่เขาก็อยู่
เอ้ย ถ้าไม่ท่วม ถ้าไม่ท่วมก็ดีหน่อย
เขาก็อยู่เพราะว่าเขาก็ได้เงินน้ำท่วมนะ
ค่ะ
เออแต่ไม่คุ้มหรอก
ที่เขาได้พวกคุมเขาก็อยู่ได้ปีบริท่วม
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
นั่นแล้วต้องอันนั้นคือว่าละ
ทุกปี นั่นดู ถ้าอยากรู้ดูกันตรงเสาไฟด้วยว่ามันสูงไม่สูงไหนใช่ไหม
ท่วม
ป้า
เออเออ
ด
ท่วมหมดเลย
รถนี่มิดหลังคาเลยนะใช่ไหมน่ะดูเอากันนะนั่นแหละกันนะ
โอ้ โอ้โห นั่นมันรอยมันท่วมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ท่วมไอ้ช่วงไอ้ปีไอ้ของโควิดเนาะหลังจากโควิดแล้วกลับมาตามท่วม
เออ มาท่วมอีก
เศรษฐกิจกำลังจะละอ้ามาเจอน้ำท่วมอยู่บนตานี่ปั๊มนี่ก็มิดเลยนี่
ตำบลตาลสุม
เออ
การสู
ออกไปเนี่ยเส้นเราจะไป
ออกไปทาง เราจะไปนั่นแหละ
นะ
ค่ะ
การสูงทางเราจะไป
ค่ะค่ะ โอเค